ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะได้ปรารภเรื่องมัตตกุณลีเทพบุตร สำหรับวันนี้เห็นจะเป็นตอนจบ เพราะพูดกันมาทั้ง4ตอนแล้ว ในตอนที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นสำหรับวันก่อน ปรากฏว่าท่านพราหมณ์ ได้รับความกรุณาจากบุตรชายซึ่งเป็นเทวดาคือมัตตกุณลีเทพบุตร ให้มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ แล้วก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ พราหมณ์รับคำว่าจะปฏิบัติตามนั้น หลังจากนั้นแล้วเทวดาผู้เป็นลูกชายก็หายไป ท่านพราหมณ์กลับมาถึงบ้านบอกกับภรรยาด้วยความดีใจ ว่ายายวันนี้มีโชคใหญ่ ฉันไปร้องไห้ที่ป่าช้า ปรารถนาจะเรียกลูกคืนมาแต่วันก่อนๆไม่เคยได้ลาภ แต่ว่าวันนี้ลาภใหญ่เกิดขึ้นแล้ว ท่านยายก็ถามว่าลาภอะไร แกก็เลยบอกว่าวันนี้แกพบลูกชายมาหาแกสมความปรารถนา นี่แกตั้งหน้าตั้งตาไปร้องไห้ปรารถนาจะได้ให้ลูกชายมาเกิด ท่านยายก็ถามว่าลูกชายไปเกิดที่ไหน แกก็เลยตอบว่าเวลานี้ลูกชายไปเกิดเป็นเทวดา ท่านยายนั่งนิ่ง บางทีอาจจะคิดว่าบางทีท่านตาอาจจะบ้าไปก็ได้ ถ้าบังเอิญลูกชายเป็นเกิดเป็นเทวดาจริงๆแล้วก็ทำไมตาจะเห็นได้ เป็นอันว่าท่านตาก็เลยบังคับท่านยายหรือว่าสั่งท่านยาย บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันยาย ว่าเดี๋ยวฉันจะไปนิมนต์พระสมณะโคดม กับบรรดาพระสงฆ์มาฉันที่บ้าน ขอยายช่วยจัดอาหารไม่ก็แล้วกันไอ้เรื่องอื่นเอาไว้พูดกันทีหลัง ที่ฉันเห็นยายนิ่งนะฉันรู้ นึกรู้ในใจว่ายายเนี่ยเห็นว่าฉันสติสตังไม่ค่อยจะดี คิดว่าเรื่องการลูกชายเกิดเป็นเทวดานี้เป็นเรื่องหลอกหลอนความจริงมันเป็นอย่างนั้น แต่ได้ว่าประเดี๋ยวจะได้รู้กัน ขอท่านยายเตรียมอาหารมาถวายบรรดาพระสงฆ์ประมาณ500รูป มีพระสมณะโคดมเป็นประธาน นี่ขอท่านหลายผู้รับฟังฟังแล้วก็คิด ว่าอทินกะปุปกะพราหมณ์คนนี้ แกใช้ศัพท์ว่าพระสมณะโคดม ยังไม่มีการแสดงความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แกเชื่อลูกชายเหมือนกันแต่ยังว่าไม่ไว้ใจว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะดีจริงพอที่แกที่จะเคารพ ฉะนั้นวาจาที่แกกล่าวไปจึงเป็นการแสดงวาจาที่ไม่เคารพ ขึ้นชื่อพระนามของพระองค์ เป็นอนุว่าเมื่อแกสั่งท่านยายคือพัญญาแล้วแกก็ไปสู่วิหาร เมื่อเวลาไปถึงแกก็ไม่ยอมไหว้ แล้วก็ไม่ทำปฏิสันถานอะไรทั้งหมดตามพระบาลีท่านว่าอย่างนั้น ไปถึงก็ยืนอยู่หน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง คำว่าที่ควรส่วนข้างหนึ่งนี่ก็หมายความว่าที่ตรงไหนมันว่างแกก็ยืนตรงนั้น ไม่ได้ยืนด้วยความเคารพ แล้วก็พูดกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยออกพระนาม ว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญ ขอพระองค์กับพระสงฆ์สาวกจงไปรับภัตตาหาร ที่บ้านของข้าพเจ้า แล้วก็ไปเพื่อ ไปฉันในวันนี้ด้วย ฟังคำของแก ฟังแล้วก็คิด คิดแล้วก็ใคร่ครวญ ว่าเป็นอันว่าพราหมณ์คนนี้ไม่ได้แสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เลย แต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่พระองค์จะทรงโปรดใคร ก็มุ่งหมายเหตุที่จะพึงได้เป็นสำคัญ ทั้งที่พราหมณ์นี้ไม่ได้แสดงความเคารพในพระองค์พระองค์ก็ทรงรับ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้ว เมื่อเขาทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับแล้วจึงได้กลับมาโดยเร็ว ใช้คนให้ตกแต่ง ขาธนิยะโภชนิยาหารไว้ รู้เรื่องไหมเนี่ย ขาธนิยะโภชนิยาหาร เขาเรียกว่าอาหารที่คนจะเคี้ยวคนจะดื่มคนจะฉันนั่นเอง เป็นอันว่าจัดอาหารไว้สำหรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในเรือนของตนพร้อมไปด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมไปด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว เสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้นแต่ความจริงการนิมนต์นี่พระพุทธเจ้าไม่ใช่พวกเรา ใครเข้ามานิมนต์แล้วไม่ต้องบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไปถูกเสมอ เมื่อทรงไปถึงแล้วก็ประทับบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ พราหมณ์ถวายภัตตาหารแล้วโดยเคารพคราวนี้เริ่มเคารพ ตอนก่อนนี้แกแสดงวาจาไม่เคารพแกจะเป็นคนใจแกจะเคารพหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่วาจาและการที่แกแสดงออกแม้แต่ยกมือไหว้แกก็ไม่ไหว้เพราะอะไรเพราะพราหมณ์คนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อถวายภัตตาหารองค์สมเด็จพระพิชิตมารและพระสงฆ์ก็ทรงเสวยพระกยาหาร ในเวลานั้นบรรดามหาชนทั้งหลายประชุมกัน โดยคิดว่าเวลานี้พวกเราได้ยินข่าวว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินิมนต์แล้ว ฉะนั้นหมู่ชนจึงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นคณะศิษย์ของอาจารย์อื่น ประชุมกันตั้งใจไว้ว่าวันนี้พวกเราจะไปคอยดู พระสมณะโคดมที่ถูกพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิถามเบียดเบียนให้มีความลำบาก ด้วยปัญหาที่มีความยากที่พระสมณะโคดมจะพึงตอบได้ นี่เขาตั้งใจไปดูด้วยความเยาะเย้ย สำหรับคนอีกพวกหนึ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะไปคอยดูพระพุทธวิสัยคือพระพุทธลีลาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทรงแสดงกับพราหมณ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นอันว่าคนสองกลุ่มกองเชียร์สองกองมีคติไม่เสมอกัน กลุ่มหนึ่งเชียร์พราหมณ์อธินกาปุพกาพราหมณ์ อีกกลุ่มหนึ่งเชียร์พระพุทธเจ้า ใช้คำว่าเชียร์ก็แล้วกันนะ ความจริงกลุ่มหลังนี่ไม่ใช่กลุ่มเชียร์มีความเคารพอยากจะไปดูพระพุทธลีลาและพุทธวิสัย ว่าวิสัยของพระพุทธเจ้านั้นย่อมไม่แพ้ต่อถ้อยคำของบุคคลใด เป็นอันว่าลำดับนั้นพราหมณ์เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรเมื่อพระองค์ทรงฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว เขานั่งในอาสนะที่ต่ำกว่า ได้กราบทูลถามปัญหาว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญนี่แสดง ถ้อยคำเขายังไม่เคารพยังยิงอยู่ ว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญ ขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่เคยได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้รักษาอุโบสถเลย แต่อาศัยเพียงแต่ว่าเขามีความเลื่อมใสในพระองค์ ด้วยกำลังจิตที่มีความเลื่อมใสเท่านั้นแล้วเขาไปเกิดบนสวรรค์มีอยู่หรือ นี่เป็นคำแรกที่พราหมณ์ถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตาม เวลานั้นนะถ้าว่าตามบาลีนะว่าพระสน่อยถ้าเป็นนักเทศน์เขาก็ว่าอย่างนี้ ตั้งสุตวาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสดับแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระทีปแก้วจึงได้ทรงตรัสกับพราหมณ์ว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ เหตุใดท่านจึงมาถามเรา ก็การอย่างนี้ ความที่ตนทำให้เลื่อมใสแล้วเกิดในสวรรค์ ที่ว่าคนที่มีความเลื่อมใสกันในเราเฉพาะจิตเท่านั้นมือก็ไม่เคยไหว และก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ บุคคลนั้นมีนามว่ามัตตกุณฑลีซึ่งเป็นบุตรชายของเธอเอง เธอพบแล้วไม่ใช่หรือ นี่โดนพระพุทธเจ้าย้อนรอย เป็นอันว่าพราหมณ์ฟังองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถามย้อนมาดังนั้น เขายังไม่ยอมแพ้ เขาถามว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญ ที่ท่านบอกว่าคนที่มีความเลื่อมใสในท่านโดยเฉพาะน้ำใจเท่านั้น แม้แต่มือไหว้ฟังเทศก็ไม่มี ที่มีนามว่ามัตตกุณฑลีซึ่งเป็นบุตรของข้าพระพุทธเจ้า อยากจะถามว่าข้าพเจ้ากับบุตรข้าพเจ้าน่ะพบกันเมื่อไหร่ นี่ถ้าอย่างนี้นะ ถ้ามีใครมาเข้ามาถามผมเข้ามาอะไรผมว่าเจ๊งมานั่นนะ เพื่อนผมรับรองจริงๆผมรับรองว่าเจ๊งไอ้ลีลาแบบนี้นี่ผมไม่เอา ที่ผมไม่เอาไม่ใช่ผมรู้แล้วก็ผมจะ ไม่ตอบเขาไม่ใช่อย่างนั้น แล้วพวกท่านทั้งหลายฟังผมสอนแล้วก็อย่าไปนึกว่าผมน่ะเป็นผู้วิเศษเหมือนพระพุทธเจ้า ถ้าถามอย่างนี้เมื่อไรผมพังมานั่นนะผมไม่รู้ นี่ใครจะไปถามเขานะ เป็นนั้นว่าแต่ว่าถ้าว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ยอมแพ้เพราะว่าท่านรู้จริง ท่านยังตรัสถามว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ก็ในวันนี้น่ะเธอไปที่ป่าช้า เธอไปยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในป่าช้า ปรารถนาจะให้ลูกชายของเธอที่เธอตายไปแล้วกลับมา แล้วเธอได้เห็นมานพคนหนึ่ง ยืนกอดแขนคร่ำครวญอยู่ในเวทีไม่ไกลกันนั่นใช่ไหม แล้วเขาก็ถามว่า เขาประทานอภัยตามบาลีบอกถามว่า แล้วก็เธอได้ถามว่าท่านตกแต่งแล้ว ตกแต่งร่างกายแล้วเหมือนมัตตกุณฑลี มีภาระคือระเบียบดอกไม้ มีตัวหอมฟุ้งไปด้วยจันเหลืองนี่พระพุทธเจ้าท่านเอาถ้อยคำของพราหมณ์ที่ถาม มัตตกุณฑลีเทพบุตร เอามาพูดกับพราหมณ์อีกที เมื่อท่านถามดังนี้กับเทพบุตรคนนั้นใช่ไหม เมื่อจะทรงประกอบด้วยถ้อยคำที่ชนทั้งสองกล่าวกัน ก็ได้ทรงตรัสเรื่องที่มัตตกุณฑลีเทพบุตรกับพราหมณ์พูดกันทั้งหมด ใครพูดว่ายังไงพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นหมด เพราะฉะนั้นเรื่องมัตตกุณฑลีเทพบุตรที่ธรรมวาลีท่านว่า จึงชื่อว่าเป็นพุทธภาษิต หมายความว่าเรื่องนี้รับรองว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอง ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าเรื่องราวของมัตตกุณฑลีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ถามพราหมณ์ว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ที่ฉันพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันใช่ไหม นึกว่าใช่แต่ว่า ความจริงเนี่ยคนที่เลื่อมใสในเรา ด้วยใจอย่างเดียวมือก็ไม่ได้ไหว้ ทานก็ไม่ได้ให้ เทศก็ไม่ได้ฟัง ศีลก็ไม่ได้รักษา แต่จิตใจของเขามีความเลื่อมใสในเราพระองค์เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เลิศในโลกนี่ท่านเลยสำทับไปเลย แล้วการที่จะได้เกิดเป็นสวรรค์เพราะเหตุนี้ไม่ใช่ว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นับเป็นจำนวนโกดที่เขาเพียงแต่เพียงได้ยินชื่อของเราแล้วก็มีความเลื่อมใส เอาใจจับเราเป็นสรณะเป็นที่พึ่งอย่างนี้ตายจากคนแล้วเป็นเทวดานับไม่ถ้วน เป็นนั้นว่าบรรดามหาชนทั้งหลายที่ฟังอยู่ยังไม่หมดความสงสัย แต่ว่าพราหมณ์จะหมดความสงสัยนั้น ไม่สำคัญ องค์สมเด็จพระทรงทันไม่ได้เพ่งแต่จะให้มีผลแต่เฉพาะพราหมณ์สองคนผัวเมียเท่านั้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระภควันต้องการจะให้พระธรรมเทศนานี้มีประโยชน์แก่คนทั้งหมด ฉะนั้นสมเด็จองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงทรงตรัสตามลำดับว่า ตามบาลีท่านว่ายังไง พระศาสดาทรงทราบที่บรรดามหาชนทั้งหลายยังไม่สิ้นความสงสัย จึงได้ทรงอธิษฐานว่าขอมัตตกุณฑลีเทพบุตร จงมาพร้อมด้วยวิมานของเธอในที่นี้เวลานี้เอาแล้ว นี่ผมบอกแล้วไงล่ะว่าถ้าใครก็ถามผมอย่างนี้ผมพังนี่พระพุทธเจ้าท่านไม่พังแล้ว ท่านเชิญมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรมาพร้อมทั้งวิมาน ในขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงดำริเท่านั้น มัฏฐกุณฑลีเทพบุตร พร้อมไปด้วยวิมานก็ปรากฏในที่นั้น ตามพระบาลีเท่ากล่าวว่าเธอมีอัตภาพประดับแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์ สูงประมาณ300เส้น3คาวุต1คาวุต1เท่ากับ100เส้น มาปรากฏในที่นั้น แล้วเธอจึงได้ลงจากวิมาน <coughs> ถวายบังคมขององค์สมเด็จพระพิชิตมารแล้วยืนอยู่ในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสถามเธอว่า มาแต่กุณฑลี เธอทำกรรมอะไรจึงได้สมบัติมากมายถึงเพียงนี้เป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่ ท่านกล่าวเป็นคาถาตอนนี้สผูเป็นคาถาว่าแต่ความจริงไม่อ่านคาถาก็ได้ เดี๋ยวจะถามว่าไม่มีบาลีจริง <coughs> แต่ความจริงขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งตามคาถาท่านบอกว่าเทวดา ท่านมีสีกายงามยิ่งนักที่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถาม ยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่างอยู่หมายความว่าที่เขายืนสว่างไสวทั่วบริเวณ เหมือนกับดาวประจำรุ่ง เทวดา ผู้มีอานุภาพมาก เราขอถามท่านเมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ <coughs> มาได้กุณฑลีเทพบุตรที่กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ สมบัติทั้งหลายเหล่านี้ข้าพระองค์ได้มาแล้วเพราะมีจิตเลื่อมใสในพระองค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ถามต่อไปว่าสมบัตินี้ เธอได้แล้วเพราะจิตเลื่อมใสในเราอย่างนั้นหรือ ท่านมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรก็กราบทูลว่าเช่นนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ บรรดามหาชนทั้งหลายแลดูเทพบุตรแล้ว ได้ประกาศความยินดีว่าแน่พวกเราเฮ้ย แน่พ่อเฮ้ยทำไมอย่างนั้นนะตามภาษาบาลี พระพุทธคุณนี้น่าอัศจรรย์หนอ บุตรของพราหมณ์ชื่อว่าอธินกะปุปกะ ไม่ได้ทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่ง บุญอะไรๆก็ไม่เคยทำเพราะพ่อเป็นคนเลวนี่บรรดาประชาชนเล่นเขาแล้ว ยังทำใจให้เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแล้ว ตายจากความเป็นคนได้ทิพสมบัติถึงเพียงนี้ นี่เป็นอันว่าคนนั้นหลายเขาเห็นเทวดาด้วยเห็นวิมานของเทวดาด้วยเห็นนางฟ้าที่เป็นบริวารของเทวดาด้วย เลยช่วยคนนั้นหลายอย่างเหล่านั้นอยากเป็นเทวดาบ้าง เพราะว่าเป็นคนนี่มีเมียคนนึงก็ยังดีทะเลาะกันเกือบแย่ ถ้ามีสองคนสามคนแล้วก็พังหม้อข้าวหม้อปลาแตกหมด แต่ถ้าว่าเทวดานี่มีบริวารที่เป็นนางฟ้าตั้งพันคนนี่เขาไม่ได้ทะเลาะกันเลย หน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสจริงๆแต่ตามพระบาลีกล่าวว่าในลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสแก่มหาชนทั้งหลายเหล่านั้นว่าการทำกรรมที่เป็นกุศลและอกุศล มีอยู่ที่ใจเป็นสำคัญคือมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ เพราะว่ากรรมที่ทำด้วยใจ ทำด้วยใจอันผ่องใสแล้ว ย่อมไม่ละบุคคลผู้ไปสู่เทวโลก มนุษย์โลกดุจเงานั้นฉะนั้น หมายความว่าอารมณ์ที่เราผ่องใสได้เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นกุศลนั้นต้องตามเราไปสู่ในเทวโลกด้วย หรือว่ามาเป็นมนุษย์กรรมที่เป็นกุศลนั่นก็ตามมาไม่เงาตามตัวนี่ผมขอใช้ศัพท์เป็นภาษาไทยให้ชัดเพราะภาษาบาลีท่านว่าแล้วฟังไม่ก็รู้เรื่อง ท่านทรงตรัสเรื่องนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ผู้เป็นธรรมราชา ได้ทรงตรัสบาทพระคาถาสืบอนุสนธิดุจจะประทับตราราชสาร ซึ่งมีที่ดินประจำไว้แล้วด้วยพระ ราชลัญจลากร พระราชลัญจกรว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจ ถ้าบุคคลใดมีใจผ่องใสแล้วจะพูดก็ดีจะทำก็ดี ความสุขย่อมเป็นไปตามนั้นเพราะเหตุนั้น กรรมนั้นจึงมีสภาพเหมือนกับเงาประจำตัวคือติดตามตัวไป ในตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ประกาศพระคาถานี้จบ ความตรัสรู้ธรรมได้มีแล้วกับเหล่าสัตว์ 84,000 สำหรับท่านมัตตกุณลีเทพบุตรก็ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผลให้จำไว้ให้ดีนะ ว่าเทวดาก็ฟังเทศได้เทวดาก็บรรลุมรรคผลได้ที่พระท่านหลายบอกว่าเทวดาทำบุญไม่ได้แต่พระพวกนั้นผมว่าเป็นพระเปรตมากกว่า ขอพูดกันตรงๆพระพุทธเจ้าทรงยืนยันอย่างนี้เสมอแต่พระยังจะเทศกันว่า คนที่ตายไปแล้วเป็นเทวดาทำบุญต่อไม่ได้ต้องมาเกิดเป็นคนทำบุญต่อนั่นไม่ใช่ การมาเกิดเป็นคนบางทีก็มาเร่งรัดบารมีบางส่วนเท่านั้นเพราะเทวดามีความสบายมาก ท่านกล่าวต่อไปว่านอกจากมัตตกุณฑลีเทพบุตรกับบรรดาประชาชนทั้งหลาย 84,000 แล้ว สำหรับอธินกะปุพกพราหมณ์ก็ได้บรรลุพระโสดาบันเหมือนกัน แต่ทำไมถ้าไม่กล่าวถึงเมียก็หายไปไหน น่ากลัวเมียจะไม่ได้ฟังเทศอยู่ด้วยหรือว่าฟังเทศหมดใจหมดไปรักลูกชายมากเกินไปจึงไม่ได้มามีลงไว้ในที่นี้ ถ้าตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ความจริงเรื่องจบจริงๆตอนนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ฟังเรื่องมัตตกุณฑลีแล้วฟังแล้วก็จงจำ จำแล้วก็จงคิด คิดเห็นแล้วจงปฏิบัติตาม ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าบรรดาพวกเราทั้งหลายที่ตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ปกติเราก็เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ฉะนั้นท่านที่ตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐานที่นี่มาเพื่อการศึกษา ศึกษาแล้วกลับไปที่อยู่ของท่าน น้อมนำจำเรื่องราวของมัตตกุณฑลีเทพบุตรไว้ ว่าเขาไม่เคยทำความดีอะไรมาเลยในกาลก่อน เพราะว่าพ่อและแม่ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินวร แต่ว่าเวลาใกล้จะตายแม้แต่มือยกมือไหว้เขาก็ยกไม่ขึ้น เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำความให้เลื่อมใสอย่างเดียว ท่านก็เกิดเป็นเทวดา นี่คนที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานย่อมไม่พ้นพระพุทธเจ้าจะเกิดชาติใดก็ตามทีจะไม่มีอารมณ์เป็นมิจฉาทิฏฐิ ฉะนั้นในฐานะท่านเป็นเทวดาแล้วมาฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นวาระที่สอง ก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่ตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐาน จำไว้เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว หมายความว่าเท่าดีกว่านี้ไม่ได้ จำลีลานี้ไว้กลับไปเจริญพุทธานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ อย่าปล่อยอารมณ์นี้ให้ว่างจากจิต ในกรรมใดธรรมใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าเป็นธรรมที่เป็นกุศลบุญกิริยาวัตถุ คือหนึ่งทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทานให้ทานไว้เสมอ สองศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สามภาวนามัยบุญสำเร็จในการภาวนาก็คือภาวนาว่าพุทโธ หากว่าท่านทำได้อย่างนี้ครบทั้งสามรายการอานิสงส์คุณบุญญาราศีที่ท่านจะพึงได้ ก็มากมายกว่ามัตตกุณลีเทพบุตรจะพึงได้หลายแสนเท่า เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอท่านหลายฟังเรื่องราวของมัตตกุณลีเทพบุตร เรื่องนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี